เหงือกปลาหมอช่วยรักษาโรคริดสีดวงทวาร ลดอาการปวด อักเสบ รักษาสิว และแผลเรื้อรัง เหงือกปลาหมอเป็นสุดยอดสมุนไพรไทย มีสรรพคุณทางยาที่สามารถใช้บรรเทารักษาอาการต่างๆได้ดังนี้ ใช้เป็นยาอายุวัฒนะ ทำให้อายุยืน ร่างกายแข็งแรง เลือดลมไหลเวียนดี เส้นเลือดไม่อุดตัน บำรุงผิวพรรณ ด้วยการใช้ทั้งต้นเหงือกปลาหมอนำมาตำผสมกับพริกไทย ในอัตราส่วน สองต่อหนึ่ง แล้วคลุกเคล้าผสมกับน้ำผึ้ง ปั้นเป็นยาลูกกลอนรับประทาน ใบสดหรือแห้งของเหงือกปลาหมอนำมาต้มดื่ม ใช้กับปัสสาวะรักษานิ่ว ถ้าเป็นใบสดนำมาตำให้ละเอียด พอกฝีแผลหรือบริเวณข้อ ช่วยลดอาการอักเสบ ลดอาการปวด หรือคั้นน้ำมาทาบริเวณศีรษะ มีสรรพคุณช่วยบำรุงรากผม บำรุงหนังศีรษะ ใช้ใบและต้นสดของเหงือกปลาหมอ สามถึงสี่ กำมือ ต้มน้ำอาบ หรือจะล้างบริเวณผิวหนัง รักษาผื่นคัน ฝีหนอง รักษาแผลเรื้อรัง โรคผิวหนัง กลาก เกลื้อน ลดการอักเสบของผิวหนัง รากสดนำมาต้มดื่ม มีสรรพคุณขับเสมหะ แก้ไอ แก้หืด รักษาระดูขาว รักษางูสวัด เมล็ด รับประทานเป็นยาขับพยาธิ รักษาประจำเดือนผิดปกติ และรักษาฝีได้ ช่วยรักษาอาการปอดอักเสบ ด้วยการใช้ต้นเหงือกปลาหมอและต้นข้าวเย็นเหนือ ข้าวเย็นใต้ ในสัดส่วนที่เท่ากัน นำมาต้มกับน้ำจนเดือด แล้วนำมาดื่มในขณะอุ่นๆ ครั้งละหนึ่งแก้ว เช้า กลางวัน เย็น อาการจะดีขึ้น รักษาโรคริดสีดวงทวาร ด้วยการใช้ต้นเหงือกปลาหมอกับขมิ้นอ้อย นำมาตำละลายกับน้ำ แล้วทาบริเวณที่เป็นริดสีดวง หรือจะใช้ปรุงกับฟ้าทลายโจร ใช้รมหัวริดสีดวงก็ได้ ช่วยรักษาฝีเรื้อรัง แผลฝีหนอง ฝีดาษ แก้พิษฝีทุกชนิด ทั้งภายในภายนอก ด้วยการใช้ต้นและใบ ทั้งสดและแห้ง ประมาณหนึ่งกำมือ นำมาบดให้ละเอียด แล้วนำมาพอกบริเวณที่เป็นฝี หรือวิธีที่สอง จะนำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่น้ำให้ท่วม แล้วต้มในน้ำเดือดทิ้งไว้ สิบ นาที แล้วนำมาดื่มก่อนอาหารครั้งละครึ่งแก้ว วันละสามครั้ง ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ หรือจะใช้เมล็ดนำมาคั่วให้เกรียม แล้วป่นให้ละเอียด ชงกับน้ำกินเป็นยาแก้ฝีก็ได้ ช่วยแก้การเจ็บตา ตาแดง ด้วยการใช้เหงือกปลาหมอทั้งต้น นำมาตำผสมกับขิง คั้นเอาแต่น้ำ ใช้หยอดตาแก้อาการ นอกจากนี้ยังช่วยรักษาวัณโรค ด้วยการใช้ต้นนำมาตำผสมเป็นน้ำดื่ม แก้การเจ็บหลัง เจ็บเอว ด้วยการใช้ต้นเหงือกปลาหมอกับชะเอมเทศ นำมาบดเป็นผง ผสมกับน้ำผึ้ง ปั้นเป็นยาลูกกลอนกิน ช่วยแก้ผดผื่นคันตามร่างกาย ใช้ล้างแผลเรื้อรัง ด้วยการใช้ต้นสดและใบสด ล้างให้สะอาดประมาณ สามถึงสี่ กำมือ นำมาสับแล้วต้มกับน้ำ อาบแก้ผื่นคันติดต่อกัน สามถึงสี่ ครั้ง ใช้แก้ผิวแตกทั้งตัว ด้วยการใช้ทั้งต้นของเหงือกปลาหมอหนึ่งส่วน ดีปลีหนึ่งส่วน ใช้ผสมกัน บดให้เป็นผง ชงกับน้ำร้อน ดื่มแก้อาการ เหงือกปลาหมอมีสารออกฤทธิ์ต้านการอักเสบ ยับยั้งแบคทีเรีย ช่วยรักษาโรคผิวหนัง และสามารถรักษาสิวอักเสบได้ โดยนำใบเหงือกปลาหมอแห้งมาบดเป็นผง แล้วผสมกับน้ำ ใช้พอกบริเวณที่เป็นสิว ซึ่งในปัจจุบันมีการใช้สารสกัดจากเหงือกปลาหมอเป็นส่วนประกอบในเจลรักษาสิว เพื่อให้ใช้สะดวกมากยิ่งขึ้น เหงือกปลาหมอสามารถผลิตเป็นยาแคปซูล ยาเม็ด หรือชาชง เพื่อความสะดวกในการใช้สำหรับรับประทาน มีสรรพคุณรักษาโรคผิวหนัง ผื่นคัน ฝี แผล อาการอักเสบต่างๆ